ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ ตำรวจทางหลวงสระแก้วสกัดจับรถบรรทุกมันสำปะหลังน้ำหนักเกินแต่กลับถูกชาวบ้านปิดล้อม โดยตำรวจทางหลวงพบรถกระบะต้องสงสัย ซึ่งกระบะท้ายรถคลุมทับด้วยผ้าใบสีเขียวมิดชิด ลักษณะคล้ายรถบรรทุกของหนักน้ำหนักเกิน เจ้าหน้าที่ขอตรวจสอบ แต่ขณะเจ้าหน้าที่กลับรถเพื่อมาตรวจสอบ คนขับหลบหนีจอดรถทิ้งไว้ข้างทาง เจ้าหน้าที่เปิดผ้าใบท้ายรถตรวจสอบพบหัวมันสำปะหลังสดเต็มคันรถ คาดว่าบรรทุกหัวมันสำปะหลังสดมาจากประเทศกัมพูชา โดยบรรทุกน้ำหนักมาเกินกำหนดของกฎหมาย เนื่องจากกฎหมายกำหนดไว้ให้รถบรรทุกหกล้อสามารถบรรทุกน้ำหนักได้ไม่เกิน สิบห้า ตัน แต่คาดว่าคันนี้น่าจะบรรทุกมาไม่ต่ำกว่า สามสิบ ตัน ขณะที่เจ้าหน้าที่นำรถของกลางไปตรวจสอบเพื่อที่จะชั่งน้ำหนัก ปรากฏว่ามีชาวบ้านประมาณ สิบ คนมาปิดล้อม ต่อว่าเจ้าหน้าที่ว่ากลั่นแกล้งชาวบ้าน เจ้าหน้าที่อธิบายการจับกุมเป็นไปตามกฎหมาย แต่ชาวบ้านไม่ยอมให้ปล่อยรถคันดังกล่าวและขับไล่เจ้าหน้าที่ ใช้เวลาเจรจากว่า หนึ่งชั่วโมง จึงนำรถบรรทุกไปชั่งน้ำหนัก ก่อนที่จะนำรถพร้อมโทรศัพท์มือถือของกลาง ส่งให้พนักงานสอบสวน สภ.ตาพระยา เพื่อออกหมายเรียกผู้ขับขี่มาสอบสวนรับทราบข้อกล่าวหา กันจอมพลังพาสาวผู้เสียหายพร้อมครอบครัวที่เป็นเด็กและผู้หญิง ยื่นหนังสือขอความช่วยเหลือกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กรณีถูกชายข้างบ้านแอบปีนระเบียงบ้านจนตกใจ ลงประจำวันไว้ที่สภ.บางบัวทอง และมาสืบทราบภายหลังว่าผู้ก่อเหตุเป็นลูกนายตำรวจยศพันตำรวจโท จึงติดกล้องวงจรปิด เห็นลูกชายของตำรวจปีนระเบียงมาที่บ้านอีก จึงพานิติหมู่บ้านไปคุยด้วยดีๆ แต่ถูกขู่ฆ่าทั้งครอบครัวแทนที่จะขอโทษ กลับมีอารมณ์และโวยวายใส่ ทำแบบนี้ภาพลักษณ์องค์กรตำรวจเสียหาย อีกทั้งได้ข้อมูลมาว่าลูกชายอาจจะมีอาการเป็นเด็กพิเศษ ซึ่งตนเห็นว่าหากนายตำรวจคนดังกล่าวเครียด จากการงานเลี้ยงลูก ต้องการให้ช่วยก็บอก แต่อย่ามาระบายอารมณ์กับชาวบ้านที่ไม่รู้เรื่อง เพราะวันนี้ครอบครัวผู้เสียหายต้องการที่จะกลับไปอยู่บ้าน แต่กลับไม่ได้เพราะรู้สึกหวาดกลัว การเมืองในพื้นที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการเริ่มเข้มข้น หลังมีกลุ่มบุคคลนำพวงหรีดวางไว้หน้าศูนย์การเรียนรู้เกษตรบางกระเจ้า ในวันคล้ายวันเกิดเมื่อคืนวันที่สองสิงหาคม ทำให้นายสมปองรัศมิทัศน์ นายกอบต.บางยอเข้าแจ้งความกับตำรวจสภ.พระประแดง พร้อมเร่งตรวจสอบ จนพบว่าบุคคลทั้งสอง ที่ขี่รถจักรยานยนต์มาวางพวงหรีดนั้น เป็นประชากรแฝง ย้ายมาจากที่อื่น มาขึ้นทะเบียนราษฎร์เมื่อไม่นานมานี้ และจากการสอบถามเจ้าของร้านพวงหรีด ก็ทราบว่ามีชายสองคนต้องสงสัย สั่งพวงหรีดให้ระบุข้อความที่บอก จึงทำตามลูกค้า ลูกค้าจะนำไปส่งเอง ขณะที่ผู้โอนเงินก็เป็นชายอีกหนึ่งคน ซึ่งก็ตรวจสอบพบว่าเป็นประชากรแฝงที่เพิ่งย้ายมาอยู่เช่นกัน จึงประสานตำรวจสภ.พระประแดงและฝ่ายปกครอง ตรวจสอบตามทะเบียนบ้าน กลับพบว่าเจ้าของบ้านพูดได้เต็มปาก ย้ายชื่อมาอาศัยอยู่แต่ไม่ได้มาพักอาศัยอยู่จริง วอนผู้กำกับสภ.พระประแดงเร่งขยายผลจับกุมต้นตอคนจ้างวาน มาดำเนินคดีโดยเร็ว บริษัทรัตนาบดีแลนด์จำกัดพร้อมครอบครัว ทำบุญตักบาตรเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเนื่องในโอกาสวันมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีพระเทพสมุทรวัชชาจารย์ เจ้าคณะจังหวัดสมุทรปราการ เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่ใน พระอารามหลวง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และพลเอกเชษฐาฐานจาโร อดีตผู้บัญชาการทหารบก และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานฝ่ายฆราวาส โดยนิมนต์พระภิกษุสงฆ์ หนึ่งพันสามร้อย รูป จากหลายพื้นที่มารับบิณฑบาต ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคู่ค้าต่างประเทศด้วย
ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ